สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งอีกแล้วนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1เรียนเรื่องการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือ แสดงจำนวน1ถึง5และ0มาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน ตัวแรกเลข1ค่ะ ให้นักเรียนใช้นิ้วลากเส้นตามรอยปะนะคะ เลข1ฮินดูอาราบิกนะคะเลข1เลขไทยค่ะเรามาเขียนเลข1ฮินดูอาราบิกตามเส้นปะนะคะ พร้อมเลยค่ะ เขียนเลยนะคะนักเรียน ลากเลยนะคะ เก่งมากค่ะเลขไทยค่ะทีนี้มาเขียนเป็นตัวหนังสือบ้างนะคะ เริ่มจากหอหีบ นอหนู สระอึ ไม้เอก งองู อ่านว่า1สิงโต1ตัวนะคะ ต่อไปเอานิ้วชี้นิ้วนะคะ นิ้วชี้ลากเลข2นะคะฮินดูอาราบิก แล้วก็ลากเลข2เลขไทยด้วยนิ้วของนักเรียนของนักเรียนเอง ตอนนี้นักเรียนมาเขียนเลข2ตามเส้นปะบ้างค่ะ เลข2ไทย แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เริ่มจากสอเสือ ออ่าง งองู ลิง2ตัว เก่งแล้ว เอาถ้าเลข3เอานิ้วชี้ลากเลข3ค่ะ เลข3ฮินดูอาราบิก แล้วก็เลข3เลขไทยค่ะ เก่งมากค่ะมาเขียนตามเส้นปะว่าเก้งหม้อมี3ตัวนะคะ เลข3ฮินดูอาราบิก เลข3ไทย แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะสอเสือ สระอา มอม้า เก้งหม้อ3ตัวค่ะ เอาไปยังไวเลยค่ะ เลข4เลยอย่าลืมนะคะ ลากเส้นด้วยนิ้วชี้ก่อน เลขไทยนะคะ ถัดไปนะคะเอามารามเส้นปะเพนกวินมี4ตัว เลขฮินดูอาราบิก เพนกวิน4ตัว เลขไทย ต่อไปเพนกวิน4ตัว ตัวหนังสือมีสอเสือสระอีไม้เอกนะคะ เพนกวิน4ตัว เก่งมากค่ะ เลข5นะคะ ใช้นิ้วลากอีกค่ะ เลข5ฮินดูอาราบิก เลข5ไทยค่ะนักเรียน มาดูซิว่าไข่5ฟองให้ฮินดูอาราบิกเขียนอย่างไร เริ่มเลยค่ะ ตัวเลขไทยค่ะ ตัวหนังสือเริ่มด้วยหอหีบ ไม้โทสระอานะคะ และตัวสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ คือเลข0เอานิ้วชี้ลากก่อนกลมๆนะคะ ตัวเลขไทยคล้ายๆกันเลยนะคะ ต่อไปมาดูเขียนตามเส้นปะบ้าง ตัวเลข0ฮินดูอาราบิก เลข0ไทย แล้วก็ตัวหนังสือสอสราสระอู นอหนู ยอยักษ์การันนะคะ มีนกกระจอกเทศ0มีไข่นกกระจอกเทศ0ฟองนะคะ นักเรียน พยายามเขียนให้ตรงเส้นปะนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนลองฝึกเองนะคะ ในหน้า 13 ถึงหน้า 14 นะคะ นักเรียนลองไปฝึกเขียนดูนะคะหลายหน้าก็จริงแต่นักเรียนไม่จำเป็นต้องทำวันเดียวให้เสร็จนะคะ ค่อยๆทำไป พยายามเขียนให้ตรงเส้นปะนะคะ เอาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เขียนให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ วันนี้ลองไปฝึกก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะ ว่านักเรียนเขียนได้สวยอย่างไรนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ